ท่านนายก เทศมนตรีนครสกลนคร ท่านปลัดเทศบาล
การเลือกตั้งให้เทศบาล นครสกลนครทราบอย่างเป็นทางการ เก้าหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม กำหนดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดผมนายประสานพ่วงพาน ปลัดเทศบาลนครสกลนครสภาเทศบาลนครสกลนครครั้งแรก ภายหลังการเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สมาชิกสภาเทศบาล ที่ได้รับการเลือกตั้ง รองประธานสภา ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย เทศบาลนครสกลนคร ในวันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน
นายก เทศมนตรีสกลนคร แล้วก็ท่านสมาชิก ทั้ง ระบบหมายถึงทั้ง ทางฝ่ายบริหารเชื่อว่าพี่น้องประชาชน พร้อมใจไว้วางใจในทุกท่านในการทำหน้าที่ ก็ขอให้ทุกท่านได้ทำหน้าที่ ทาง ทีมบริหารและที่นำโดยท่านนายกในการบริหาร มาใช้ในการให้บริการ
สมาชิกยืนขึ้นครับ ตน เพื่อเข้ารับตำแหน่ง ต่อที่ประชุมสภาเทศบาลนครสกลนคร ว่า ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่น
สภาท้องถิ่นนั้นให้สมาชิกสภาท้องถิ่นแต่ละคนมีสิทธิ์
ดิฉันนิรมน ขันธุลา สมาชิกสภาเทศบาลนครสกลนคร ดิฉันขอเสนอชื่อท่านกาญจนา พลอยประเสริฐ เป็นประธานสภาเทศบาลนครสกลนครค่ะ
รับรองถูกต้องครับ มีนางกาญจนาพลอยประเสริฐ ได้รับการคัดเลือกเป็นประธานสภา เทศบาลนครสกลนคร ซึ่งจะได้ทำหนังสือเสนอ จังหวัดเพื่อแต่งตั้งต่อไป
ครับสำหรับ เรื่อง เข้าหน้าฝนนะครับเพิ่งเพิ่งจะเข้าหน้าฝนก็เมื่อสองวันก่อนก็มีเหตุการณ์ว่าน้ำระบายไม่ทันนะครับแต่ขอให้พี่น้องชาวสกลนครได้เบาใจนะครับทางเทศบาลเรา ได้เตรียมการล่วงหน้าไว้หลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำทั้งในของบ่อบำบัดเองทั้งเครื่องสูบน้ำที่ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองมอบให้สิบเอ็ดเครื่องนะครับและเครื่องเดิมของเราก็มีอยู่แล้วห้าเครื่องนะครับในกรณีของหนองสนมนะครับเราก็จะได้พร่องน้ำลงออกไปเพื่อรอรับน้ำใหม่เข้ามานะครับการพร่องน้ำออกไปก็ไปไปสู่หนองหานสำหรับหนองหานนั้นก็ทราบจากทางจังหวัดว่า ปริมาณน้ำในหนองหานยังยังเหลืออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะถึงถึงจะเต็มตามอัตราของที่หนองหานบรรจุได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านเบาใจในเรื่องนี้ทางท่านผู้ว่าเองทางคณะกรรมการจังหวัดเองนะครับก็ได้หารือกันมีได้มีการเตรียมการพร่องน้ำล่วงหน้านะครับอย่างอขอให้ท่านเบาใจนะครับที่จะเกิดกรณีเหมือนปี หกสิบ นั้นคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นปี หกสิบ เราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้แต่จากประสบการณ์น้ำท่วมปี หกสิบ เราได้เตรียมการล่วงหน้าไว้หลายหลายเรื่องนะครับต้องขออภัยจริงๆที่น้ำเมื่อสองวันก่อนมากจริงๆนะครับระบายลงไม่ทันแต่เมื่อฝนหยุดเราก็ระบายน้ำลง สู่หนองหานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะมีบาง แห่งบางจุดที่ได้รับความเสียหายบ้างทางเทศบาลเราก็จะได้ออกไปดูแลนะครับรวมทั้งถนนหนทางต่างๆที่เป็นหลุมเป็นบ่อเราก็จะได้ไปปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นครับขอให้ท่านเบาใจได้ครับ